สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องโดดเด่นอ่านให้ฟัง เป็นช่องที่นำหนังสือดีๆทั้งไทยและต่างประเทศมาอ่านมาย่อยให้ท่านได้ฟังนะครับ ถ้าท่านเห็นว่าเนื้อหามีประโยชน์ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่องกันไว้ได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้อ่าน และท่านเองก็จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆที่ผมนำมาเสนอนะครับ อี พี นี้ตั้งใจจะมาอ่านหนังสือของคุณนิ้วกลม เล่มที่มีชื่อว่าความลับของความสุข และก็อย่างที่สัญญากับทุกท่านไว้ว่า อี พี นี้ผมจะมาเล่าถึงความประทับใจในงานทอล์กโชว์ของคุณนิ้วกลมที่จัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมานะฮะ ตัวผมเองมีโอกาสได้ไปฟังเช่นกันนะครับ ต้องบอกว่าประทับใจมากๆนะครับ อาจเป็นเพราะผมเองเป็น เอฟ ซี ของคุณนิ้วกลมอยู่แล้วด้วย พอทราบข่าวก็เลยรีบซื้อบัตรเลยนะฮะ นิ้วกลมนั่งเล่าประภาคารกลางมหาสมุทร ธีมในงานจะเป็นโทนของสีของมหาสมุทรนะครับ สีฟ้าสีน้ำเงิน คือต้องบอกว่าผมเองประทับใจตั้งแต่เข้าไปถึงหน้างานแล้วนะฮะ รอบที่ผมซื้อเป็นรอบช่วงเย็นของวันที่ สิบเจ็ด นะครับ รอบ ห้าโมงเย็น ผมไปถึงหน้างานประมาณ สิบหกนาฬิกาสิบห้านาที คิดว่าตัวเองมาเร็วแล้วนะฮะ แต่ปรากฏว่าพอไปถึงมีคนมาเต็มหน้าลานแล้วนะครับ ใส่เสื้อสีฟ้าสีน้ำเงินสวยงามเลยทีเดียว แสดงว่าทุกคนตั้งหน้าตั้งตารอคอยงานนี้เช่นเดียวกัน และที่ประทับใจอีกอย่างก็คือ ผมมองเห็นนะครับ เห็นน้องๆ ที่มองจากสายตาอายุประมาณ ยี่สิบ ต้นๆนะครับ สนใจมางานนี้ด้วยนะครับ แล้วก็มาหลายท่านเลย เอฟ ซี ของคนนิคมจะเห็นว่ามีทุกเพศทุกวัยเลยจริงๆนะครับ หกสิบ เจ็ดสิบ นี่ก็เห็นเยอะนะฮะ ซึ่งพอเข้าไปในงานนะครับ พองานเริ่มใช้เวลา สอง เกือบ สาม ชั่วโมงเนี่ย ผมแทบไม่ได้ยินเสียงคนคุยกันเลย ทุกคนตั้งใจฟังมากๆ อาจจะเป็นเพราะว่าคุณนิ้วกลมเองสื่อสารออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมนะฮะ และพองานจบนะครับ พองานจบผมมีความรู้สึกว่าผมอยากฟังต่อ และคิดว่าหลายๆท่านก็คงมีความรู้สึกเหมือนผมนะครับ เพราะกระทั่งงานจบก็ยังไม่มีใครลุกออกจากเก้าอี้นะฮะ เหมือนทุกคนอยากให้คุณนิ้วกลมพูดต่อไปยังไงอย่างนั้นนะฮะ โดยทอล์กโชว์นี้ดำเนินไปด้วยคำสามคำนี้นะครับ ทำบางสิ่ง รักบางคน ทนบางอย่าง โลกของเราในปัจจุบันนี้หมุนไปอย่างรวดเร็วนะครับ มีอะไรหลายอย่างให้เราต้องทำในเวลาจำกัด ทำให้เราไม่สามารถเลือกทำทุกอย่างให้ออกมาดีได้นะฮะ คุณนิ้วกลมก็เลยแนะนำให้เราเลือกทำเพียงบางสิ่ง และก็ปล่อยวางสิ่งที่ไม่ได้เลือกไป คุณนิ้วกลมยังได้ยกตัวอย่างการเลือกภรรยาของตัวเองด้วยนะครับ ผู้หญิงบนโลกมีเยอะแยะมากมาย แต่คุณนิ้วกลมได้เลือกผู้หญิงเพียงคนเดียวมาเป็นภรรยา แล้วก็ปล่อยผู้หญิงมากมายทั้งประเทศทั้งโลกไป แน่นอนนะครับภรรยาที่คุณนิ้วกลมเลือกอาจไม่ใช่ผู้หญิงที่ดีที่สุดในโลก อาจมีผู้หญิงอื่นที่ดีกว่าแต่คุณนิ้วกลมได้เลือกแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการเลือกคู่หรือการตัดสินใจทำอะไรหลายๆอย่าง จึงควรเลือกบางอย่างแล้วก็ปล่อยบางอย่างไปนะครับ แล้วก็เนื่องด้วยโลกปัจจุบันนะครับ มันหมุนเร็วมากๆวันนี้ทุกคนบอกว่าอย่างนี้ดีอย่างนี้เยี่ยมนะครับแต่พอตื่นขึ้นมาอีกวันหนึ่งอาจมีสิ่งใหม่ที่ดีกว่ามาทดแทน ทุกคนได้ในสิ่งที่ต้องการอย่างรวดเร็วนะครับ อยากเสพข่าวอยากรู้เรื่องราวอะไรก็เข้ามาหน้าจอมือถือ ทุกอย่างดูง่ายไปหมด และพอทุกอย่างดูง่ายแบบนี้ มันจึงทำให้เราค่อยๆสูญเสียสิ่งนี้ไป นั่นก็คือความอดทนนะครับความอดทนยังเป็นสิ่งที่มนุษย์ต้องการไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนแปลงไปมากแค่ไหนก็ตาม คนที่อดทน จะได้ในสิ่งที่คนไม่อดทนไม่ได้เสมอ เราไม่ใช่คลื่นแต่เราคือมหาสมุทร มีคลื่นหนุ่มในมหาสมุทรกำลังพัดตามคลื่นแก่เข้าฝั่ง และพอคลื่นแก่พัดเข้าถึงฝั่ง ก็มาลายหายไป พอคลื่นหนุ่มเห็นก็ตกใจ อุทานว่า ตัวเราก็ต้องมีชะตากรรมเช่นนี้เหรอพอพัดเข้าถึงฝั่งก็จะต้องสูญมาลายหายไปอย่างนี้หรือ ชีวิตเรามันแค่นี้เหรอ แล้วคลื่นลูกที่อยู่ใกล้ๆก็พูดกับคลื่นหนุ่มว่าจริงๆแล้วเราไม่ใช่คลื่นหรอกเราเป็นมหาสมุทรต่างหาก นะฮะชีวิตมนุษย์ก็เช่นกันครับ เราเกิดมาพอตัดสายสะดือจากท้องแม่แล้วไม่ใช่ว่าเราไม่เชื่อมโยงกับใครอีก เราทุกคนมีสายสะดือล่องหนนะครับเราเชื่อมโยงกับทุกคนกับทุกสิ่งบนโลกจากสายสะดือล่องหนนี้ เราทำอะไรบางสิ่งจะมีผลกระทบต่อสิ่งอื่นๆในโลกนี้ไม่มากก็น้อยไม่ดีก็ร้ายนะครับการปฏิสัมพันธ์แบบนี้มันจึงทำให้ชีวิตเรามีความหมายนั่นเองนะครับ การดำเนินชีวิตของคนเราเกิดจากการต่อกันของโมเมนต์เล็กๆมากมายมหาศาลจากเสี้ยววินาทีเป็นวินาทีเป็นนาทีเป็นชั่วโมงเป็นวันเป็นเดือนเป็นปี เป็นสิบปี จึงกลายมาเป็นชีวิต เพราะทุกสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วจะไม่มีวันเกิดขึ้นอีก และด้วยโมเมนต์หรือช่วงเวลาที่มากมายมหาศาลเหล่านี้ เราจะจดจำทุกช่วงเวลาต่างๆได้ก็ต่อเมื่อเรามีความเข้มข้นมีคุณค่าและน่าจดจำอยู่ในช่วงเวลานั้นๆนะครับ อาจจะไม่ใช่ช่วงเวลาดีๆเสมอไปก็ได้นะฮะ ช่วงเวลาแย่ๆก็สามารถเป็นช่วงเวลาที่น่าจดจำในชีวิตได้นะฮะอย่างเช่นเมื่อสองปีที่แล้วนะครับผมต้องเลิกกับภรรยาที่อยู่กันมาถึงยี่สิบปีด้วยเหตุผลบางอย่าง จังหวะนั้นโมเมนต์นั้นผมรู้สึกเจ็บปวดมากๆนะฮะและจะจดจำมันไปตลอดชีวิตโดยไม่มีวันลืม ช่วงเวลาที่มีค่าและเราจะจดจำมันได้คือช่วงเวลาที่มันไม่ง่ายนะฮะอย่างไรก็ตามคุณนิ้วกลมก็ยังได้บอกอีกด้วยว่าสิ่งที่น่ากลัวอันดับต้นๆของชีวิตมนุษย์ ก็คือความเหงานะครับ ความเหงาหนึ่งวันเท่ากับเราสูบบุหรี่สิบห้ามวนเลยนะครับ ความเหงาทำให้เราอายุไม่ยืน การมีปฏิสัมพันธ์กับสิ่งต่างๆบนโลก การใช้ชีวิตแบบเข้มข้นมีคุณค่าและน่าจดจำ นอกจากจะทำให้เรารู้ความหมายของการมีชีวิตอยู่แล้ว ยังช่วยเรากำจัดความเหงาได้ด้วย โอเคครับ ประทับใจมากๆนะครับ เนื้อหาก็จะประมาณนี้ อาจจะสรุปไม่ครบถ้วนนะครับ จริงๆแล้วผมตั้งใจจะนำหนังสือของคุณนิ้วกลมนะครับ เล่มที่มีชื่อว่าความลับของความสุข มาอ่านให้ท่านได้ฟังนะครับ แต่ก็ด้วยที่สัญญากับทุกท่านไว้ว่าจะนำบรรยากาศความประทับใจ ของทอล์กโชว์คุณนิ้วกลมที่มีขึ้นเมื่อวันที่ สิบเจ็ดสิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมา มาเล่าให้ท่านฟังนะครับ ก็เลยต้องเลื่อนการอ่านหนังสือไปเป็น อี พี หน้านะครับผม อย่างไรก็ตามนะครับ ถ้าทั้งหมดทั้งมวลของชีวิตมนุษย์คือความสุข การมีปฏิสัมพันธ์กับสิ่งต่างๆบนโลกด้วยสายสะดือล่องหน การมีโมเมนต์ใหญ่ๆ ทั้งดีและไม่ดี การรู้จักเลือกและปล่อยวางสิ่งที่ไม่ได้เลือก จะทำให้คุณมีชีวิตที่เข้มข้น มีคุณค่าและน่าจดจำ และนี่อาจจะเป็นหนึ่งเส้นทางที่จะพาคุณก้าวไปสู่คำว่าความสุขของชีวิตนั่นเองนะครับ โอเคครับ ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับ อย่าลืมนะฮะ ถ้าเห็นว่าเนื้อหามีประโยชน์ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามช่องกันไว้ได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้อ่าน และท่านเองก็จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆที่ผมนำมาเสนอนะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ